สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เดี๋ยวไล่เลียง 2 คู่แหละ ผมอดใจไม่ได้กับ นิวคาสเซิลกับฟอเรสต์นะ คู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอเค อาจจะมีคุณเอกม้าขาวหรือน้องอู อัครเทพวิเคราะห์ไปด้วย แต่ว่าผมชอบนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งมองซ้ายขวาไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมองว่าทางด้านของเรอัลมาดริดครับถล่มกิโรนาได้ครับใช้คำว่าถล่มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไล่เรียงกัน2คู่แล้วกันนะครับลาลิกาสเปนอีก1คู่แล้วกันทุกท่านติดตามกันอยู่กับทีมงานบอลวันนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับแบรนด์บอลวันนี้ทุกช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook ช่องทาง TikTok นะครับช่องทาง YouTube นะครับภาษาไทยเลยครับบอลวันนี้ยังไงก็เจอหน้ากับพวกเราแน่นอนนะครับกับ ทีมงานวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับกับผู้บรรยายแล้วก็ผู้บรรยายกีฬาระดับประเทศนะครับทั้งผมเองคุณเอกม้าขาวนะครับลงไปถึงน้องอูอัครเทพจาก FM 99 แล้วก็ BG Sport ด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถที่จะร่วมกลุ่มกับพวกเราได้นะครับผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับก็แอดไลน์เข้ามาที่ไลน์แอด @gm33 ครับก็ ร่วมกลุ่มข่าวสารความเคลื่อนไหวกันตรงนี้นะครับ2คู่นะครับไปดูนิวคาสเซิลกับฟอเรสต์ก่อน คือนิวคาสเซิลรั้งอันดับ7ฟอเรสต์รั้งอันดับ3ฟอเรสต์เป็น อันดับ3ที่ต้องใช้คำว่ามาถึงตรงนี้ ยอมพื้นที่แชมเปี้ยนลีกให้เขาหรือเปล่าแต่ผมว่าหลังจากนี้พวกเขาจะเริ่มแผ่วลงแล้วนะครับฟอเรสต์เริ่มมีสถานการณ์ที่แกว่งแล้วบ้างนะครับสำหรับฟอเรสต์นะมีชนะเสมอแพ้ชนะเสมอแพ้ไม่ได้เป็นแบบว่า ช่วงที่แพ้ยากสำหรับพวกเขานะครับขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยโอเคล่ะ อย่างน้อยเกมรุกแล้วก็ การเล่นในบ้านเนี่ยมีความอันตรายอยู่แล้วเกมนี้ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยติดแค่โชลินตันคนเดียวนะครับที่ยังเจ็บอยู่เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะแทนโดยลูอิสไมลี่ที่เหลือก็จะเป็นซานโดโตนาลีบูโนกิมาไลส์อยู่แล้วตัวลุกจากคอบเมอร์ฟี่อิกซักแอนโทนีกอร์ดอนพร้อมลงคู่เซนเตอร์กลับมาได้ทั้งคู่ทั้งฟาเบนชากับแดนเบิร์นชั่วโมงนี้ชุดนี้แข็งแกร่งครับนิวคาสเซิลสามารถเล่นเต็มๆชุดนี้ไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยไป rotation ก่อนจะชิง ฟุตบอลลีกคัพได้เลยนะครับส่วนฟอเรสต์เนี่ย จะขาดไตโวอาวานิยี่นะครับแต่ว่านูโน่เอสเปริโตซันโตก็มีปัญหาครับช่วงหลังก็จะเป็นแอนโทนีอีลังกามอร์แกนกิฟไวท์คาร์ลัมฮัสซันโอดอยแล้วก็คิสวูดความลงตัวมีอยู่แล้ววิธีการมีอยู่แล้วดูดีแหละแต่ผมก็ยังมองว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่นะผมว่า เจ้าบ้านนิวคาสเซิลเคี่ยวกว่าครับเกมนี้ชี้ไปเลยครับ3แต้มของนิวคาสเซิลนะครับลุ้นสกอร์ที่2ของนิวคาสเซิลดีกว่าครับผมว่าทำได้ครับ ส่วนเรอัลมาดริดนะครับในลาลิกาสเปนครับกลับมาตกมาอยู่รองจ่าฝูงแล้วนะครับจะเปิดบ้านซานติโกเบร์นาเบลรับมือกิโรนาซึ่งฤดูกาลนี้ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยสะดุดกับโอซาซูน่าในเกมล่าสุดมาด้วยก่อนที่จะไปเน้นกับแมนซิตี้มา 3-1 เพราะฉะนั้นแมนซิตี้ยังยิงอ่ะนะครับ ไอ ระดับ กิโรนานี่ไม่คลามือนะครับก็จะติดจูดเบลลิงแฮมติดโทษแบนก็จะแก้โดย เป็นคียันเอ็มบัปเป้วินซุจูเนียร์แล้วก็ โรดิโก้เป็นสามประสานเกมลุกไปนะครับแล้วก็ตรงกลางอ่ะ ก็จะเป็นคามาวิงก้ากับชาวเมนี่แล้วก็อาจจะใช้ ลูก้าโมดริชออกมาปล่อยบอลหรือเปล่านะครับส่วนเกมรับก็มีกลับมาแล้วครับทั้งลูดิเกอร์ทั้งอาเซนซิโอหรือตัวเปลี่ยนจะเป็นดานี่เซบายอสได้อีกนะครับเพียบเลยนะครับมาดริดตัวโอเคครับส่วนกิโลนาครับตัวเจ็บเยอะไปหน่อยครับโดยเฉพาะตัวรุกอย่างซิกันคอฟนะครับอานาลดันจูมา อาเบลลุยส์โอ้โห3แกนหลักเลยนะที่เล่นเกมรุกนะครับพวกนี้เจ็บลงไม่ได้และยังเกลเอเลล่ายังติดโทษแบนอีกนะครับ ก็ยังมีโรเมอูเนาะจะยืนกลางกับยาเซอร์อัสปริยานะครับตัวรุกเป็นโบยานมีออสกี้กับทางด้านของคริสเตียนสตวานี่ยืนหน้าเป้าแล้วก็แบกิวยืนปีกซ้ายไม่น่ารอดละครับดูแล้ว ลุ้นชัยชนะของ แล้วมาดริดเนี่ยลุ้นสกอร์ที่2ได้เลยครับผมว่าเกมนี้มาดริดถึงขั้นถล่มครับอาจจะออกสกอร์คล้ายๆแมนซิตี้แหละ 3-1 3-0 4-1 4-0 อะไรอย่างนี้เลยครับผมมองซิตี้ยังไงก็ดีกว่าคิโลนาเยอะครับ3แต้มในบ้านไม่เสียหายแน่นอนครับก็ เลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในคู่นี้วันนี้ฝากไว้2คู่เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ